สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกับมะลิ105อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เรา ฉีดยาเพี้ยนะครับ ฉีดยาเพี้ย ฉีด กรดอะมิโน แล้วเราก็ฉีดพวกหนอนกอนะครับ เพี้ยกระโดดเชื้อรา ลักษณะข้าวก็ จะประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ออกเขียวนะครับ ข้าวมะลิ105ถ้าเราแหวกต้นดูต้นแล้วเนี่ย มันไม่เป็นเพี้ย มันไม่มีตัวเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลอยู่ มันไม่มีลักษณะปลายยอดเหี่ยวแดงเหมือนที่ผมบอก ไม่มีลักษณะปลายยอดเหี่ยวแดงนะครับ ดูแล้ว แหวกดูโคนต้นให้ดีนะครับแหวกดูโคนต้นประมาณนี้นะ แล้วไม่มีลักษณะเพี้ยกระโดดไม่มีอะไรเลย แล้วปรากฏว่าใบข้าวมันเหลืองนะครับใบข้าวมันเหลืองแต่เหลืองเนี่ยใบตั้งตรง ไม่มีลักษณะหนอนไม่มีลักษณะเชื้อราไม่มีอะไรเลยแต่ใบข้าวเหลือง มีน้ำถ้าสมบูรณ์ ใส่ปุ๋ยสมบูรณ์ใส่ทุกอย่างสมบูรณ์ ข้าวเหลืองเกิดเพราะอะไร วันนี้เราจะมาตอบประเด็นตรงนี้ ข้าวเหลืองในที่นี้มันเกิดจาก แสงครับ เกิดจากแสงในที่นี้ก็คือมันเป็นข้าวไวแสงครับมันไม่ใช่ข้าวนาปังที่ เติบโตขึ้นลงตามปุ๋ย ถ้าเราพูดอย่างนี้ท่านก็จะเริ่มเข้าใจแล้ว ข้าวมะลิกข15ข้าวเหนียว ข้าวที่ขึ้นว่าไวแสงไม่ว่าจะเป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่79นะครับ79เป็นพวกตระกูลนาปังนะครับแต่เป็นปังแบบปังอายุหนักนะครับเหมือนพวก85นี่อายุหนัก95นี่อายุหนัก หอมปทุมคือพวกอันนี้ตัดเป็นข้าวกอขอทั้งหมดไม่ใช่ข้าวไวแสงไม่ใช่ข้าวทำปีละครั้ง นะครับไอ้พวกนี้ทำได้ทั้งกระปี แต่ลักษณะข้าวปีละครั้ง คือข้าวที่ตอนเนี้ยทุกท่านก็จะเกิดคำถามว่าโอ้โหพี่ข้าวเหลืองเต็มนาข้าวไม่เขียวข้าว ไม่ ดูมีชีวิตชีวาข้าวออกเหลืองแจ้แคะแกนผมต้องตอบก่อนเลยนะครับว่าเหลืองแจ้แคะแกน มีอยู่เหลืองอยู่3รูปแบบ 1. เหลืองเพี้ยกระโดด 2. เหลืองหนอนกอ 3. เหลืองเชื้อราไวรัสที่เกิดจากเพี้ยจากหนอน แต่ถ้าเราดูต้น ไม่มีหนอน เลียใบหรือว่ายอดไม่เหี่ยวไม่แดง ตัดหนอนออกไปเลยนะครับ 2. ดูโคนต้นดูปลายใบไม่มีเพี้ยกระโดดไม่มีเพี้ย หลังขาวไม่มีเพี้ยจักจั่นหลังเหลืองหลังส้มนะครับตัดออกไปเลยไม่ใช่ 3. ใส่ปุ๋ยแล้วไม่เหลืองไม่เขียว นั่น ให้พวกท่านมองลักษณะข้าวเป็นหลัก คือลักษณะมองข้าวเป็นหลักนี่ความหมายคืออะไรอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ท่านเห็นข้าวตรงนี้ไหมครับ ข้าวที่เฟื้องามตรงใต้ร่มไม้แบบนี้ ลักษณะข้าวแบบนี้คือข้าวที่งามเกินไปเฟื้อเกินไป นะครับผลผลิตก็จะไม่ได้ดีนะครับ แต่ถ้าลักษณะข้าวใบตั้งเหลืองแบบนั้นคือลักษณะข้าวที่ดีและสมบูรณ์ ถ้าเราฉีดยาเพี้ยยาหนอนแล้วตามที่ผมเคยบอกเคยทำคลิปไปแล้วนั่นคือจบหมดห่วงไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกังวล รอแสง ท่านเข้าใจไหมครับคือตอนนี้มันอยู่ต้นแสงต้นแสงแล้วก็ปลายแสง ข้าวมะลิหรือข้าวไวแสงเมื่อมันถึงปลายแสง ข้าวมันจะเติบโตเองครับ คือตอนนี้อย่าเพิ่งไป ซีเรียสเรื่องการใส่ปุ๋ย นะครับซีเรียสเรื่องการใส่ปุ๋ยเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่1กันยาไปจนถึง15หรือ20กันยาเนี่ย เราใส่ปุ๋ยรอบแรกวันที่1กันยาเพื่อเร่งต้นที่มันแจ้แคะกัน เร่งต้นที่มันแจ้แคะกัน นะครับ ใส่ปุ๋ยรอบที่1ได้เลยถ้าคนมีน้ำมีน้ำมีท่าดีเนาะก็คือข้าวแจ้แคะแกนใส่ปุ๋ยรอบที่1ได้เลยแต่ถ้าไม่แจ้ไม่แกนข้าวสวยตั้งสมบูรณ์แบบผมอย่างเงี้ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยรอบที่1ไปรอใส่ปุ๋ยรับรวงวันที่15ถึง20กันยา เลยนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยทางดิน นะครับแต่ถ้าคนไม่มีน้ำแต่ดินชื้น มาพูดถึงคนไม่มีน้ำแต่ดินชื้น เราก็จะทำการฉีดยาหนอนกอ ยาเพี้ยกระโดด แล้วก็เชื้อราไตรไซคาโซนผสมกับ ปุ๋ยเกล็ด25 55 30 10 10หรือ23ตัวแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คนสะดวกจะเลือกฉีดไปเลยครับ ฉีดตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่10วันที่15เนี่ยฉีดได้เลยนะครับเลือกเอา เพราะว่าเราฉีดเพื่อป้องกันเพี้ยกระโดดเราฉีดเพื่อป้องกันหนอนกอในระยะที่1และฉีดเพื่อไม่ให้เพี้ยกระโดดแพร่ลูกแพร่หลาน หรือว่า แพร่จำนวนตัวให้มันเยอะขึ้นและไปมีปัญหาช่วงที่เราใส่ปุ๋ยรับท้องเพราะว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรับท้องในช่วงวันที่15วันที่20กันยาแล้วเนี่ย เราจะต้อง ฉีดยาอีกรอบอยู่แล้วนะครับและระยะห่างในการที่เราฉีดยาหรือว่า ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะเว้นห่างจากรอบแรกเนี่ยประมาณ15ถึง20วันอยู่แล้วซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่หนอนถ้ามีก็คือตายแล้วก็กลับ ดักแด้หรือว่าเกิดใหม่มาลงเป็นครั้งที่2เห็นไหมครับมันก็จะเป็น2รอบถูกไหม และไอ้ครั้งที่2ไอ้ครั้งที่เรากำลังจะใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย นี่แหละครับไอ้ครั้งเนี้ยครั้งสำคัญ คือถ้าไอ้ปุ๋ยรับรวงตรงเนี้ยเราไม่ฉีดหนอนกอไม่ฉีดเพี้ยกระโดด ไอ้ระยะนี่แหละครับที่มันจะทำให้พวกท่านออกรวงแล้วรวงข้าวเป็นสีขาว นะครับก็เรียกง่ายๆว่าไอ้ข้าวหัวงอกไอ้ข้าวที่โทษว่าใส่ปุ๋ยช้า ไอ้ข้าวที่โทษว่า เพี้ยหนอนเจาะคอรวงหนอนเจาะลำต้นหนอนเจาะข้อป้องจริงๆมันไม่ได้เจาะข้อป้องมันลงตั้งแต่ช่วง ข้าวใส่ปุ๋ยรับท้องแล้วครับมันทำลายตั้งแต่ระยะนั้นทำให้ข้าวเนี่ยมันเพิ่งจะมาเกิดปัญหาหรือเพิ่งจะมาแสดงอาการในช่วงที่ออกรวง นะครับไม่ได้แสดงอาการตอนนั้นตอนนั้นมันแอบกินมันแอบทำลายนะครับเพื่อไม่ให้พวกท่านสงสัยแล้วก็รู้ตัวตอนเราใส่ปุ๋ยรับท้องอ่ะเนี่ย เดี๋ยวอธิบายนี่ครับ นี่ ท่านเห็นปลายยอดนี้ไหม นี่นะครับปลายยอดตรงนี้นี่ปลายยอดที่เน่าๆเดี๋ยวจะให้ดูนี่นะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแหวกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาให้ดู นี่นะครับ เนี่ยลักษณะปลายยอดแบบนี้นะเนี่ยปลายยอดเหี่ยวแดงเนี่ย แล้วดึงมาก็จะประมาณนี้เนี่ยครับเนี่ยปลายยอดเน่าๆเนี่ยนะครับปลายยอดแดงปลายยอดเน่าเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับปลายยอดเน่าเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ย คือหนอนกอ เนี่ยนะครับระยะแรกระยะที่1หนอนกอระยะแรกระยะที่1นะครับคือระยะที่ มันเข้าทำลายนะครับเป็นระยะแรกระยะที่1ที่มันเข้าทำลาย เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ลอกดักแด้นะครับลอกดักแด้แล้วก็ฟักตัว แล้วก็ กลายเป็นผีเสื้อแล้วก็วางไข่ต่อดำรงชีวิตต่อ นะครับไปอีก ไปจนถึงเมื่อไหร่ ไปจนถึง ตอนที่เราใส่ปุ๋ยรับรวง นะครับในวันที่15หรือว่า20กันยา มันก็จะมาลงต่อแล้วก็ทำลายต่อคราวนี้มันก็จะไปแสดงอาการตอนที่ข้าวออกรวงมาแล้วเป็นสีขาวหรือพูดง่ายๆว่าข้าวหัวงอกนั่นแหละครับ อันนี้คือหนึ่งเรื่องของเรื่องหนอนกอส่วนเพี้ยมันก็จะดูดน้ำเลี้ยง นะครับตอนข้าวถึงในระยะปลายแสง ข้าวมันทำไงครับปลายแสงข้าวก็จะเริ่มเขียวกัดใบธงเริ่มเขียวแต่ข้าวไม่เขียวเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ข้าวมันโดนเพี้ยกระโดดหรือว่าโดนเพี้ยเนี่ยมันดูดน้ำเลี้ยงทำให้ข้าวมันเนี่ยเหลืองแต่ตอนนี้ที่ข้าวเหลืองอันนี้เหลืองเพราะยังต้นแสงอยู่ข้าวยังไม่ได้ถึงระยะเวลาที่จะออกรวงหรือว่าแต่งตัว นะครับมันถึงได้ ยังไม่พร้อมที่จะออกรวง เห็นไหมครับคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ช่วงระยะเวลาที่ผมบอกคือข้าวจำศีลเนี่ยพูดง่ายๆระยะพวกนี้คือข้าวจำศีลนะครับ ก็เนี่ยท่านดูลักษณะต้นเนี่ยนะครับ ต้นทุกอย่างดีหมดเนี่ยนะครับลักษณะต้นเป็นไงครับต้นมันก็ใหญ่เห็นไหมครับใหญ่ทุกอย่างดี นะครับเนี่ย ใหญ่ดีแต่มันก็ยังไม่ท้องนะครับลักษณะต้น ก็คือใบมันเยอะนะครับต้นมันก็ยังอยู่ในลักษณะที่ยังไม่กลมนะครับ เราใส่ปุ๋ยไปก่อนมันก็จะได้แต่ต้นแต่ใบเหมือนที่ผมบอกกันแหละครับ และลักษณะเหลืองนี่ผมบอกเลยให้พวกท่านบำรุงปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนไปเท่าไหนมันไม่กลับมาเขียวให้หรอกครับเพราะว่าข้าว ยังอยู่ในสภาวะต้นแสง เมื่อมันเข้าเดือนตุลานู่นแหละครับมันถึงจะเริ่มเขียว โดยเฉพาะข้าวไวแสงหรือข้าวมะลินะครับมันไม่ใช่นาปังที่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วเขียว อันนี้มันก็จะออกเหลืองออกเขียวตองไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแต่ให้สังเกตโคนต้นว่ามีเพี้ยมีหนอนกอเยอะหรือเปล่าเยอะจนต้องฉีดไหม หรือว่าเป็นเชื้อราใบลายใบจุดรุนแรงขนาด ยุบไหมตอนนี้ที่ระบาดกันเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเชื้อรายุบ1ตัวเนี่ยมันมาพร้อมกับเพี้ยกระโดดนะครับมาพร้อมกับเพี้ยต่างๆที่ดูดน้ำเลี้ยงนะครับทำให้พวกท่านเนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้ นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า คือ ข้าวเนี่ยต้นสูงแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องการเอาอะไรจากมันเห็นไหมครับ ก็คือเราไม่ได้ต้องการใบ เราต้องการรวงถูกไหมครับฉะนั้นก็จงเลือกช่วงเวลาที่จะใส่อัดเข้ารวงเนี่ยให้ถูกต้องอย่างช่วงเวลาเนี่ยเราก็รอนะครับมันจะเหลืองมันจะเหลืองมันจะงามมันจะไม่เขียวมันจะเขียวหรือไม่เขียวมันจะมีปัญหาอะไรเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจนะครับเหมือนที่ผมบอกไม่ต้องไปสนใจว่าข้าวกูไม่เขียวข้าวกูจะต้องเขียว หรือข้าวกูเหลืองจัดข้าวไม่งามข้าวแจ้แคะแกนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนจะพึ่งตีโพยตีพาย เพราะว่าลักษณะข้าวเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ ต้นแสงเดี๋ยวให้มันอยู่ปลายแสงก่อนครับ คือต้นแสงเนี่ยข้าวมันจะไม่เขียว ข้าวมันจะออกเหลืองๆ เข้าใจไหมครับมันเหลืองเพราะว่าข้าวมันไปตามแสงไปตามเวลามันไม่ได้ไปตามปุ๋ยท่านใส่ปุ๋ยไปตอนนี้มันก็ไม่ได้เขียวนะครับแต่ใบท่านอะเฟื้อล้มหมดละแต่ข้าวไม่เขียวและหนอนเชื้อราก็สุมแล้วก็ลุมเล้านะครับ ทำให้ผลผลิตเนี่ยมันเสียหายไปตรงนั้นเพราะไอ้ความเข้าใจผิดว่ามันขาดปุ๋ยความเข้าใจผิดที่ว่าเอ้ยเราบำรุงไม่ดีเลยฉีดยาเลยบำรุงอะไรเข้าไปเยอะ นั่นแหละครับถึงทำให้ข้าวมันโอเวอร์แล้วก็เสียหายแล้วก็พัง อย่างที่บอกว่าเราควรจะโฟกัสที่ว่า เพี้ย ไม่มีหนอนกอไม่มีเชื้อราไม่มีแล้วก็อย่างสุดท้ายหญ้าไม่มีควรจะโฟกัสแค่นี้ก่อนส่วนเรื่องบำรุงเดี๋ยวรอให้ออกรวงกันครับ เพราะว่าถ้าเราบำรุงตอนนี้ได้ใบแน่นอนและไอ้ข้าวเหลืองที่พวกท่านเป็นอยู่ตอนนี้อย่าไปซีเรียสอย่าไปสนใจถ้าข้าวสูงได้ระดับหัวเข่าขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับหรือระดับสะดือเราเนี่ยหรือว่าระดับเอวเราเนี่ยถ้าข้าวท่านไหนจะเหลืองจะแจ้จะแกนแค่ไหนถ้าได้ระดับเอวแล้วคือผ่านครับ เดี๋ยวเดือนตุลาท่านจะได้เห็นเองว่ามันจะได้ผลผลิตดีแค่ไหนคอยวัดดวงกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและก็รับชมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ